ก่อนดูคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนหมอกฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับหมอกด้วยแล้วกันนะจ๊ะอย่าว่ากดไลค์กด subscribe กดทีเดียวก็พอนะครับไม่ต้องกดสองทีนะครับมันเยอะเกินเดี๋ยวปุ่มพังนะสวัสดีจ้าหมอกมาแล้ว <laughs> วันนี้เรามีเรื่องอะไรแบบเจ๋งๆแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยแบบนี้มันก็มีเหรอมีแล้วมันก็ไม่ได้มีน้อยด้วยมีเยอะเลยนะครับนั่นคือเรื่องราวของคนที่แบบว่าหนึ่งคนแต่คุยหลายคนเอาง่ายๆคุยหลายคนจนไม่รู้จะเลือกใครดีอยากจะเลือกสักหนึ่งคนแต่แบบเฮ้ยไอคนนั้นก็ดีไอคนนี้ก็ดีเลือกใครดีวะดีไปหมดเลยอย่างเงี้ยเราจะมาช่วยคุณเลือกเองครับว่าคุณจะเลือกใครต้องบอกกันว่าเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวที่หลายคนนั้นพบและประสบอยู่ในตอนนี้เชื่อว่าคนดูหลายคนก็เป็นเพื่อนหมอกก็เป็นนะครับมันมาถามว่าเออเนี่ยมีคนคุยหลายคนน่ะฉันควรเลือกใครดีวะหมอกอย่างเงี้ยไอเราก็แบบก็ไม่รู้สิเราก็ไม่ได้คุยหลายคนเราคุยคนเดียวอะไรแบบนี้ครับเออเห็นไหมคนถามพี่หมอกใครเหรอหนึ่งคนนั่นน่ะอ๋อหมาฮะคนคุยกับหมาไม่มีใครคุยด้วยคุยกับหมาเอานะครับเห็นไหมอ๋อคนบอกอุ้ยพี่หมอกคะเหมือนเลยค่ะหนูคุยกับแมวเห็นไหมคะแสดงว่าเราพวกเดียวกันนะครับเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องของหลายๆคนที่กำลังพบเจอกำลังทุกข์ใจกำลังรู้สึกเครียดแบบโอ๊ยรถไฟจะชนกันแล้วสับรางไม่ทันทำไงดีวะ PjMok นะครับวันนี้เราจัดให้อย่างแน่นอนครับว่าแต่เรื่องเราที่จะมีแมงอะไรมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับหนึ่งฮะเอาคนที่เราคุยนี่แหละครับมาชั่งเลยครับว่าใครดีกว่าการจัดอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางคนคุยคนเดียวบางคนคุยสองคนบางคนคุยสิบคนบางคนคุยเป็นร้อยคนนะครับนึกว่าเป็น community นะครับมาเป็นหมู่บ้านเลยนะบางคนบอกพี่หมอกค่ะหนูเก่งปะล่าหนูคุยเป็นพันคนนั่นแฟนเหรอครับคนคุยเหรอครับน่านึกว่าตลาดสดนะครับอ่ะอย่างไรก็ตามครับต้องบอกเลยว่าคนแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยู่กับใครแล้วเรา happy ที่สุดนะครับเอาง่ายๆครับเหมือนกับว่าเรามีคนคุยประมาณสองคนคนที่หนึ่งเนี่ยอาจจะแบบมี moment หน้าตาน่ารักสวยเป็นของ rare ใครๆก็อยากจะได้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาไปช้อปปิ้งทีนึงนี่คือแบบโอ๊ยนานมากจับนั่นจับนี่จีบนั่นจีบนี่ลองแล้วลองอีกสุดท้ายไม่เอาบอกว่าไม่ถูกใจเห็นไหมฮะคือเขาชอบแต่ว่าเราไม่ชอบอย่างเงี้ยนี่แหละที่คนที่สองครับอาจจะแบบไม่ได้เลิศเลอ perfect ในเรื่องของหน้าตาแต่ว่าเขารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาใส่ใจเราอย่างเงี้ยแล้วก็มาชั่งครับว่าระหว่างหน้าตากับนิสัยจะเลือกอะไรดีก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินครับในการพูดคุยนะครับยิ่งคุยเยอะเราก็ยิ่งรู้ว่าคนแต่ละคนเขาเป็นยังไงแรกๆตอนคุยก็แบบดีทุกคนแหละครับอุ้ยน้ำตาลหวานหอมนานๆเขาให้ครับยิ่งสนิทเท่าไหร่เนี่ยด้านมืดหรือว่าธาตุแท้มันจะออกมาเองดังนั้นถ้าแบบว่าเพิ่งเริ่มคุยอย่างเงี้ยก็ต้องแบบพยายามคุยเยอะๆคุยนานๆนะครับว่ายิ่งนานเนี่ยเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าเสมอต้นเสมอปลายไหมบางคนตอนแรกเป็นนางฟ้าผ่านไปไม่นานแอนนาเบลเลยนะครับอ่ะเห็นไหมครับแปลงร่างรวดเร็วทันใจ มากๆฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้เวลาในการตัดสินก็ไม่น่าผิดอะไรนะฮะกับเรื่องราวแบบนี้ที่สำคัญครับคุณคุยหลายคนแล้วคุณเองมีความสุขหรือเปล่าถ้าคุยไปคุยมารู้สึกแบบเฮ้ยฉันเองไม่ happy เลยว่ะฉันแบบไม่มีความสุขเลยก็ก็เลิกคุยครับง่ายดีนะครับถ้ามันเหงาก็ไปหาเพื่อนนะแล้วการคุยกันการดูใจกันนะครับก็ใช้เวลาให้มันพอเหมาะบางคนคุยผ่านไปสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีแล้วจนเหี่ยวแล้วนะครับยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้คบเลยมันจะดูใจอย่างเงี้ยนะแนะนำนะครับเลิกนะครับไปโสดดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะเนาะเออสิบห้าปียี่สิบปีคือนานไปนะครับบางคนบอกเอาเพิ่งรู้คุยมายี่สิบปีแล้วนะครับโอ้โหนานเกินนะครับตกสะเก็ดแล้วนะครับน่ะสองครับรู้จักถามคนรอบข้างอาจจะถามแม่ก็ได้แม่ขาหนูชอบคนนี้อย่างเงี้ยแม่คิดว่ายังไงคะทำไมบอกเอาเลยลูกเขาดีคบเลยเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็เริ่มแบบมีพรรคพวกแล้วพอไปถามพ่อพ่อค่ะคนนี้เป็นยังไงบ้างโอ้ยไปคบอะไรลูกมันเลวอย่างเงี้ยเอาคนละชิ้นคนละส่วนอะไรเงี้ยนะครับทำยังไงดีเราก็ต้องไปถามหลายๆคนครับไปถามยายเงี้ยยายค่ะแฟนคนนี้เป็นไงบ้างคะยายอย่างเงี้ยยายบอกเอาเลยลูกมันดียายแนะนำมันรวยดียายชอบนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสองต่อหนึ่งเลยเห็นไหมครับอะไรก็ตามครับถามนี่หมดห้ามไปถามลุงข้างบ้านนะครับถ้าถามลุงข้างบ้านลุงข้างบ้านอาจจะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้เขาไม่ได้บอกไม่รู้ใครใครใครถามไม่รู้ไม่รู้เห็นไหมครับอันเนี้ยลุงอาจจะตอบไม่รู้ไม่รู้นะครับแล้วก็ต้องถามถูกคนด้วยนะหรือไม่ก็แบบไปถามเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยแกแกคือฉันชอบคนนี้แกคิดว่ายังไงเนี่ยมีคนนี้กับคนนี้ไงแกคิดว่าไงฉันคิดว่าคน A ก็ก็คือดีนะเออแสดงว่าคน B ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่าแกคนคบคน A อะไรประมาณนี้อ่ะถามเพื่อนสักสิบคนเปรียบเทียบเสียงส่วนใหญ่ครับประชาธิปไตยส่วนใหญ่เลือกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เลือกไอ้คนนั้นนะครับอ่ะเห็นไหมครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งถามคนได้ไม่ใช่ข้ามไปถามแมงวันไปถามหมานะครับเอ้ยเอ้ยเมียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะหมาวิ่งนะครับหมาตกใจเจ้าของจะเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมครับงั้นก่อนถามคิดให้ดีนะครับสามครับถามตัวเองนี่แหละการถามตัวเองไม่ใช่แบบเฮ้ยกินข้าวยังเออกินแล้วว่ามึงถามเองตอบเองนะครับอันนี้น่ากลัวนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนคงเป็นน่ะเวลาอยู่คนเดียวนะครับชอบคุยกระจกนะครับทำไมนะฉันหล่อจังเลยเอ้ยทำไมนะฉันสวยจังเลยคุยเองตอบเองพรึมพรำพรึมพรำบางครั้งนะโป๊แตกนะครับไม่คนอยู่ในบ้านแต่เราไม่เห็นอย่างเงี้ยเขาก็อมยิ้มเขาก็หัวเราะใส่อย่างเงี้ยแล้วก็แซ่ทำไมไม่รู้วิธีความจริงคือเขินมากในวันนั้นนะครับและฉันก็เชื่อบางคนเวลาส่องกระจกชอบทำหน้าทุเรศทุเรศใส่ตัวเองแบบยี่ยี่เบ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 เห็นไหมครับอ่าเป็นยังไงฉันรู้ว่าแกเคยทำอย่างไรก็ตามครับการถามตัวเองเนี่ยก็คืออาจจะแบบใช้วิธีการจดกระดาษนะครับแบบเอาคนที่หนึ่งและคนที่สองครับมาเปรียบเทียบเลยว่าเออที่ผ่านมาเนี่ย เราอ่ะรู้สึกกับคนไหนมากที่สุดคนไหนควรจะเป็นแฟนคนไหนควรจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับก็คงจะต้องแบบนั่งคิดไต่ตรองวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สองเนี่ยใครที่แบบสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับเรามากที่สุดแล้วก็แบบเมื่อเรารู้สึกมีปัญหาเรารู้สึกท้อแท้เขาก็พร้อมที่จะดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเห็นไหมก็พยายามนั่งคิดนั่งโน้ตนั่งบันทึกทุกๆวันนะครับเพื่อเปรียบเทียบคนละแต่ละคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยวันแรกที่เราเจอเขากับวันนี้เนี่ยเขาเหมือนเดิมไหมเขาขี้งอนเขาขี้งอแงไหมงี่เง่าไหมอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งพูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับถามตัวเองเยอะๆว่าเรา happy กับคนไหน นะสี่อย่าใจร้อนบางคนนี่แบบอืมมันนะหล่อจริงสวยจริงคุยหลายคนตัดสินใจคบทุกคนรีบร้อนจัดเลยนะครับไม่รู้ไปหิวกระหายมาจากไหนนะครับเขาบอกว่าถ้าเราแบบรีบร้อนเกินไปเนี่ยแล้วเราแบบข้ามขั้นจากคนคุยไปคบเลยนะครับจะมันจะตามมาด้วยปัญหาบางคนบอกพี่หมอกมันจะมีปัญหายังไงคือหนูเก่งคือดื้อมาคือหนูแบบ happy คุยหลายคนคือหนูมีความสามารถพิเศษเห็นไหมคะจริงๆมันไม่ได้ความสามารถพิเศษนะครับมันเพิ่งเริ่มต้นคิดสภาพสิครับถ้าวันดีคืนดีแบบเราสับรางไม่ทันรถไฟมาชนกันอย่างเงี้ยคุณพระบ้านแตกสลายขาดเลยนะครับนอกจากว่าเราจะต้องเลือกสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไปต่อได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าหากเราแบบถูกเลือกแล้วหรือว่าเราเลือกสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วต้องไปต่อความเชื่อใจมันก็จะไม่มีเห็นไหมฮะอยู่กันไปก็แบบสักวันหนึ่งมันต้องนอกใจเราอย่างแน่นอนเลยคือแบบมันไม่มีความเชื่อใจกันอีกต่อไปแล้วอย่างเงี้ยคือมันเกิดความระแวงเกิดความระวังอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะฮะนี่แหละนี่คือความอันตรายมากที่เราแบบไม่ควรจะต้องทำแบบนี้เลยฉะนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนนะจะค่อยๆคุยดีกว่าคุยหลายคนได้ไม่ผิดแต่พยายามอย่าเพิ่งคบใครและตอนคุยเพิ่งให้ความหวังเขานะครับเพราะบางคนคุยมากเกินให้ความหวังทุกคนเท่าๆกันอย่างเงี้ยพอวันดีคืนดีเราไปเลือกคนนี้ขึ้นมาปรากฏว่าคนที่เหลือที่เราไปให้ความหวังเอาไว้อะเขาก็เศร้าเขาก็แซดเขาก็ดาวนะครับเพราะว่าเราให้ความหวังเขามากเกินจนเขาก็หวังเหมือนกันอย่างเงี้ยมันเป็นการทำร้ายชีวิตของคนอื่นด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าจะคุยก็คุยให้มันแบบพอเหมาะพอประมาณอย่าไปให้ทำให้เขามโนมากเกินไปหรือว่าอย่าไปทำให้เขารู้สึกแย่เกินไปในวันที่เขาไม่มีเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะทำได้แต่คนอยู่ในกรอบและเหมาะสมเลือกหนึ่งคนแล้วจะต้องไม่ทำร้ายอีกหนึ่งคนนะครับอ่าครับต้องเลือกสักหนึ่งคนที่เขารักและดีกับเรามากที่สุดครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะถ้าสมมติว่าเราคุยหลายคนแล้วแบบต้องเลือกหนึ่งคนอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากถ้าเราแบบเลือกแล้วแล้วมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยคนนี้มันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันทรมานและอึดอัดมามากเลยนะครับแล้วเนี่ยก็เป็นการนำไปสู่การเลิกลากันดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเลยครับว่าเราจะต้องถามตัวเองเยอะๆว่าเราเนี่ยชอบคนไหนกันแน่เรารู้สึก happy และเรามีความสุขกับใครกันแน่เมื่อเราอยู่กับเขาบางคนอาจจะแบบหน้าตาไม่ถูกสเปคแต่ว่าเขานิสัยดีเขา take care เราดีอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเราก็ได้นะครับบางคนนิสัยดีมากบางคนหน้าตาดีมากแต่แบบนิสัยคือไม่ดีเลยเอาแต่ใจขี้งอนงี่เง่าอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นปัญหาแล้วก็อาจจะไม่ happy ดีแต่หน้าตาแต่ว่านิสัยอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็อาจจะไม่ดีตรงนิสัยแต่ว่าหน้าตาคือดีถูกสเปคเราคำถามคือระหว่างหน้าตาดีกับนิสัยดี take care เราดีคุณจะเลือกอะไรสุดท้ายนี้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเลือกใครสักคนหนึ่งแล้วเราก็ยังไม่มีความสุขแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ชอบทั้งสองคนก็ได้แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่คุณจะต้องเลือกบางคนบอกเอ้ามีใครก็คุยสองคนนั่นคือเลือกตัวเองไงครับใช่คุณอาจจะลืมไปว่าคุณรักสองคนก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วคุณรักตัวเองด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยการที่เราไม่เลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเราก็จะรักตัวเองก็ได้แต่ที่บอกนะครับถ้าคุณเลือกที่จะแบบคุยหลายคนอย่างเงี้ยการให้ความหวังกับคนอื่นแล้วคุณไม่รับความคิดเห็นของเขาแสดงว่าคุณเป็นคนที่โคตรเห็นแก่ตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุยได้แต่อย่าให้ความหวังมากจนเกินไป ไม่ทำร้ายเขาไม่ทำร้ายตัวเอง นี่แหละครับ ความเป็นคนที่ดีเลยแหละฉะนั้นแล้วห้าเรื่องวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยคุณได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ก็คือให้ข้อคิดเอาไว้ เพราะว่าเพื่อนหลายคนเป็นแบบนี้ แล้วเพื่อนหลายคนก็บอกว่าคุยหลายคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ happy เสมอไปนะ เพราะว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันหลายๆเรื่องต้องแบกรับภาระสถานะคนคุยเนี่ยบางทีมันก็แบบมีเรื่องบางอย่างที่แบบหยุ่มหยิมแล้วมันนำไปสู่เรื่องของการคิดมากได้เหมือนกันนะนั่นครับอย่าลืมรักษาน้ำใจในตัวเอง รวมไปถึงรักตัวเองให้มากๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ครับ ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye
Riding low and flying high, we can reach the morning light. Come on, babe.